สวนดอกไม้ไฮเดรนเยียค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนไฮเดรนเยียนะคะ ดอกไม้ไฮเดรนเยีย อยู่ที่เขาค้อนะคะ ทุกคนพาคุณยายแล้วก็ลูกๆมานะคะ พาคุณยายแล้วก็เด็กๆมาเที่ยวค่ะ เอ้ยสวยงามมากค่ะ คุณยายดูดิคุณยายอยู่กลางทุ่งไฮเดรนเยียได้แล้วค่ะมา คุณยายทำไมไม่เอาฝั่งนี้ อันนั้นมันติดเสาไฟนี่ฝั่งนี้สวยมาก
เอาใหม่กัน
นี่แหละ สวยงามมาก เห็นบอลลูนด้วย นั่นแหละ หนึ่ง สอง อุ้ยสวยงาม สวยงามอ่ะน้องแก้ม น้องแก้มมาเหมือนคุณยายนี่ จะได้ไม่เห็นเสาไฟ
เฮ้ย เสาไฟเขามาทำอะไร
ไปเดิน ต้องถ่ายตรงแถวแถวบอลลูนถ่ายขึ้น
นี่แหละหนึ่งสอง สวยงามมาก เอาอีก
นี่เลยเฮ็ดจังซี่ล่ะเขาอยู่สวนกล้วยเขาน่ะ
ทำไมบึน
วันนี้ก็พาคุณยายแล้วก็เด็กๆมาเที่ยวทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ ทุกคน นู่นเดินขึ้นไปบนนู้นเลยค่ะ ระวังรถนะคะ
รถกำลังพุ่งขึ้นมาเลย
เฮ้ยเบนซ์เบนซ์ เจอซูเปอร์
คำพรบ่หลุด ใส่ตะไคร่ดัง
นี่แหละเอาเชือกมาหน้ามา
ขึ้นไปอีก มันติดสายไฟ มันติดสายไฟตรงเนี้ยต้องขึ้นมาอีก ดูคุณยายขึ้นไปแบบไม่อันนี้เลย ไม่เกรงใจอายุเลยเนี่ย
คุณแม่เดินแบบ
ไปน้องแก้มเดินขึ้นไปกับคุณยาย
ยายดูหนู เพิ่ง13เอง
เรามาประจนภัยอยู่ที่ทุ่งไฮเดรนเยียพุ่นนะ ว่างยางเขาไปพุ่นนะ
เฮ้ย
แม่กับเขามองนี้มันติดสายไฟไม่บอกว่าให้มายืนอยู่พี่
นี่แหละหาช่องแถวนี้เข้าไปเลย แก้มเชฟ มาก่อนรีบไปไหนเขายังไม่ไปกันเลย
สวยมาก ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย วันนี้พาคุณแม่มานะคะ ทุกคน
มาแถวพี่แก้มไปทำไม มานี่มานี่ มันเอาหน้าลงไปเกินไป
เดี๋ยวมันนึง
เออเอางั้นแหละยืน
หนึ่งสอง สวยงาม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ
อีกรูปหนึ่ง สวยงามมาก
โอเคมาเทียบ เทียบมา ไปแทนพี่แก้ม
ขอบคุณมันคนหลายเอาซะนี่นะ
ฮะ
คนหลายขึ้นไปอยู่สิ
เอาซะซ้ำนี่บอกวัน คือสิไปเอาดอกสีขาวนำ
เอาซ้ำนี่เหรอ
ฟังทางคุณเป็นดอกสีขาวเด้
เอาวางสั่นตี
แมนดอกอันนี้จะเป็นดอกสีขาว
โอ้ที่นึกว่ามีดอกเดียว
บ่แล้ว
โอ้ แม่ก็นึกว่ามีดอกแต่แบบนี้นะ
ไม่ข้างบนมันจะเป็นดอกสีขาว
สบาย ข้าคุณสบายข้าคุณสบาย
เอาคุณยายขึ้นไปด้วย แต่คุณยายบอกว่าไม่ต้องถึงมือน้องเซฟหรอกแต่ว่าน้องเซฟมาเอาแม่ขึ้นไปด้วยนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปน้องเซฟเขาถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่ระวังดี
จะลื่นมานี่
มันลื่น
มานี่ก่อน
เดี๋ยวก็เละก่อนเพื่อน
มือนสีต้ม เช็ดเช็ดเช็ดหญ้าออก ฝ่าวเลียนขามไป ขึ้นมองได้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เป็นสีม่วงนี่ตรงนี้เป็นสีม่วงนี่สวยเหมือนกัน ข้างบนเป็นคาเฟ่ คุณยาย เหนื่อย <laughs> นี่เดี๋ยวเขาจอดไปข้างล่าง
เหมือนออก
หันหน้ามา
ไปล่างตีได้ป่ะน่ะถอดทุ่งเข่าอ่ะจำบุตร
หันหน้ามาหน่อย
ซุ่มมาวี เออ
มาเลยค่ะหนึ่งสอง สวยงามค่ะ อยากพูดถ่ายไปได้ปะ
ลงมางอแงไป น้องเซฟ ที่ง่ายหลังอยู่
เรากำลังจะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะคะทุกคนพาคุณยายแล้วก็เด็กๆเดินลงไปด้านล่างแล้ว ด้านบนไม่มีดอกไม้สีขาวแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเขาจะทำการปลูกใหม่นะคะ ถ่ายรูปอีกไหม
เดินจะสะดุด
ได้ไหม ดูก่อน
คุณยายถ่ายรูปอีกไหม
ค่อยๆเดิน
คุณยายถ่ายรูปอีกหรือเปล่า
มันกิ้งลงนั่นน่ะ
จับดีๆน้องเซฟจับแขนคุณยายด้วยนะ เดี๋ยวตกลงไปพร้อมกันนั่นน่ะนะ จับดีๆมันที่ใช่ทางลงไหม เดี๋ยวรถมาลูก
เซฟอย่าพึ่ง
รถมาเห็นไหมรถเยอะเนี่ยจะเพิ่งเดินลงไป ไปเดินลงไปเลย เขาถ่ายรูปกันอยู่ไง
เราก็เดินลัดไป
เดินไปทาง
ไม่ตรงนี้แหละลูก ไปค่ะเดินลงไปค่ะ